และความเจริญ
และความเจริญ
ตลอดชั่วกาลและนานเทอญ
ตลอดชั่วกาลและนานเทอญ
สา ที่ปักธูปใส่ในกระ เรียกจุดนั้นว่าจุดมงคลหรือจุดสะดือมังกรนะจ๊ะขอตัวแทนถือธูปจ้ะ ญาติทุกท่านพนมมือจ้า ตั้งนะโมตัสสะพร้อมกันสาม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ญาติทั้งหลาย
ญาติทั้งหลาย
ได้นำอัฐิและอังคารของ
ได้นำอัฐิและอังคารของ
มาฝากแก่องค์หลวงพ่อโสธร พระแม่คงคา พระแม่ธรณี ฝากแม่ย่านางเรือลงเรือ ฝากเทพเทวดาทั้งหลาย ขอให้ดวงจิตและดวงวิญญาณของ
ขอให้ดวงจิตและดวงวิญญาณของแม่
จงไปสู่สุคติ ในภพภูมิที่ดี
ภพภูมิที่ดี
ในภพภูมิที่เย็นสบาย ผลบุญกุศลครั้งนี้
ผลบุญกุศลครั้งนี้
ส่งผลลูกหลานมาส่งท่านนะคะ ก็ฝากให้ท่านอยู่กับองค์หลวงพ่อโสธรบอกกล่าวกับคุณแม่ท่านอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับกรรมใดที่เคยได้ล่วงเกินกับท่านเอาไว้ญาติขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และก็อวยพรให้กับท่านนะจ๊ะให้ท่านไปสู่ยังภพภูมิที่ดี ให้คุณแม่ท่านมีแต่แสงสว่างนำทางไปนะญาติพรมน้ำอบเรียบร้อยแล้วนะคะหันไปหยิบดอกไม้สักหนึ่งโรยใส่ในอัฐิให้กับท่าน ดอกไม้ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะเดี๋ยวตอนส่งอังคารด้านล่างเราจำเป็นต้องโปรยดอกไม้กันอีกหนึ่งรอบเนาะญาติทำตามท่านได้เลยจ้ะต้องปิดตรงปากจ้ะ ออกไหมคะ ที่ทำด้วย
ไปก็บอกมาให้อะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ทำไมต้องมาขายพระเนาะ
ไม่ได้กินไม่ทันมันจะ
จ้ะ
ไม่อร่อย
ค่ะ
ต้องสดสด ก้าวขึ้นเรือเลยจ้ะ คุณแม่พอเดินไหวใช่ไหมจ๊ะ
ไหวค่ะ
ก็จับหน่อยก็ดี ถ้าจับหน่อยก็ดีแม่ก้าวสูงจ้ะเหยียบเรือให้
มิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังหูปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิโรชันติเตสังหูปัสโมสุโข
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ นะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอซื้อที่
จะขอซื้อที่
จากพระแม่ธรณี
จากพระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
แม่คงคา
สัก 1,000 ไร่
สัก1,000 ไร่
ให้แก่อัฐิและอังคารของ
ให้แก่อัฐิและอังคารของแม่
พร้อมทั้งได้ขอ
พร้อมทั้ง
ฝากไว้ในการอภิบาล
โปรดช่วยปกปักรักษา
คุ้มครองอัฐิและอังคารของ
คุ้มครองอัฐิและอังคารของแม่ผลพิศกอบอนันต์
ให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดชั่วกาลนานเทอญ
ตลอดชั่วกาลนานเทอญ
สา
สาธุ
เหรียญได้พานครับหยิบโปรยซื้อที่ด้านซ้ายด้านขวาได้เลย
ซ้ายทางขวา
โปรยต่ำๆหน่อยนะครับลมพัดนะลมแรง ดอกไม้ด้วยครับดอกไม้ ค่อยหยิบโปรยนะครับ
น้ำขึ้นแรง
ตับเลยลงไปเลย
ให้จะลอยกันออกลอย
หยิบให้หมดเลยใช่ไหมคะ
หมดเลยครับ
หมดเลยให้หมดเลยค่ะ
ให้หมดเลยครับโปรยหยิบโปรยให้หมดเลยครับ จับไปปลายผ้าเนาะเดี๋ยววิธีการส่งครับ หย่อน ผ้าตรงหน้าเรือนะครับเดี๋ยวพี่ดึงผ้าขึ้นเนาะเดี๋ยวลุงเขาจมไปเองนะครับ
เอาใหม่ค่ะ หมายถึงหย่อนลงไปในน้ำเหรอคะ
หยิบมาเลยครับ
หยิบไปชายนึงกันแล้วกันปล่อยไปน้องก็ปล่อย
หยิบมาเลยครับ
ยานังนังทิวัตโนเอวังตวังวิทโย
หย่อนนะพี่จับผ้าไว้เลย
ยัง
ผ้า
ปล่อยจับไว้มุมเดียว
นั่นแหละไว้ผมแล้ว
ไว้มุมเดียว
อภิเส
ให้เขาไปเองครับ
เกสัพพพุทธานังอัตถปะโต
ไปแล้วครับเอาผ้ามาให้ผมนี่แล้วก็หยิบ
โม ทัสสุนาคาตังสุมังคลังอุปามโหโตตตุยิงทะ
ดอกไม้โปรย ดอกไม้ค่อยๆโปรยต่ำ
ราเมสุขาธรรมเกนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทางเกนังปะทาติเตปะทางเกนังปะเตปะทาง
ปลาอะไรเนี่ย
ปลาปักเป้าอ่ะ
โจตินนางเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนติสังกัปปาจันโทปรณโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีเวสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันสุขัง พระลัง
โอเค จับหลักได้แล้ว ให้ค่อยไปถ่ายตอนเดินกับกระเบนอายมัน โอ้มันก็ชอบถ่ายตอนที่เรา ไม่สวยอะไรประมาณเนี้ย
สวยอยู่คนเดียว
เอออย่างนี้สิ
เอาใจต่างชาติมา